ครับผม มื้อนี้ เราสิมาทดลอง อ่ากำจัดคราบสนิมครับ เบิ่งครับน็อต สนิมเขอะเลยครับ กินเลิกพร้อมครับ อืม เบิ่งสภาพครับ บ่มีหยังหลายครับ น้ำส้มสายชูครับ เอ่อ สังเกตเห็นบ่ครับว่าเวลาเราไปกิน อ่าก๋วยเตี๋ยว ที่มันมีน้ำส้มสายชูแล้วมันก็มี อ่า พวกช้อนตักนะครับช้อนตักน้ำส้มสายชูแต่อยู่ในน้ำส้มสายชูนี่ครับ มันสิมักเป็น คราบครับ ช้อนทั่วไปล่ะครับมันมักเป็นคราบดำดำ แปลว่าน้ำส้มสายชูมันกัดครับ เราสิมาทดลองกันครับ นี่นะครับน็อต สนิมเขอะเลยครับเบิ่งสภาพ อืม เราสิมาทดลองกันเบิ่งครับ ว่า สภาพนี้ คันเราแช่น้ำส้มสายชูไว้คืนหนึ่ง มันสิเห็นข้อแตกต่างบ่ครับ ผมสิแช่บ่หลายครับแช่อย่างละครึ่งครับ นี่ครับกระป๋องเราตัดไว้แล้ว แช่ครึ่งหนึ่งครับ อืม มันสิเห็นข้อแตกต่างบ่ น้ำส้มสายชูทั่วไปนะครับ บางยี่ห้อไว้ครับ อืมประมาณ บางยี่ห้อไว้ นะครับน้ำส้มสายชูกันห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อืม มาทดลองกันเลยครับ กินบ่หมดดอกครับนี่ลักของเมียมา ขวดหนึ่ง หมดปีได้ปะ หมดอายุ พุ่นครับ ปีสองห้าพุ่นครับ อืม หมดง่ายหรอกครับ กินบ่แล้ว บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อแล้วครับ เดี๋ยวเราสิทดลองกันครับเราสิแช่ไว้ นี่ครับเทลงไปเลยครับ เอาจากเครื่องหนึ่งครับ <laughs> เหรียญน้ำส้มสายชูเมียกับมันแม่นเหมือน เอา เท่านี้แหละครับ บ่มีหยังหลายครับคลิปมาทดลองกันครับมันสิใช้ได้ผลบ่ แต่หลายช่องก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เลยครับ ใน YouTube เพิ่นแชร์อันนี้แหละครับ น้ำส้มสายชูนี่ มาเราสิมาทดลองด้วยตัวเอง อืม เบิ่งครับสนิม เบิ่งใกล้ๆกันเลยครับ จริงจังเลยครับนี่สนิมนี่ ไปเลย เราสิแช่ไว้ประมาณ คืนหนึ่งเลยครับ เนี่ย เอาทั้งเกี๊ยวลงไปก่อนครับ ก็ดำไว้เลย นี่ครับ เท่านี้แหละครับ แช่ไปเลย เดี๋ยวจังสิมาเบิ่งผลกันครับ มื้ออื่นครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้อแตกต่างกันครับ ว่ามันมี การเปลี่ยนแปลงหยังบ่ เนี่ยเท่านี้แหละครับ แช่ไว้เดี๋ยวเราสิเอาไปตั้งไว้ ตั้งไว้กันครับ <coughs> ครับผม <coughs> เดี๋ยวอื่นเราสิมาเบิ่งกันครับ เป็นคลิปกำจัดสนิมครับด้วยน้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันครับมื้ออื่น ครับผม พอกันยามมื้อเช้าครับ หลังจากที่เราแช่ไว้คืนหนึ่งครับมาเบิ่งกันครับเนี่ย ผลงาน โอ้ย เป็นฟองเต็มเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ผมเอาแก้วมาเปลี่ยนนะครับ มาเบิ่งกันครับ แช่ไว้คืนหนึ่งครับ โอ้ย กัดออกดีแฮงครับ เนี่ย โอ้โห เกินคาดเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างให้เบิ่งครับ อืมออกดีแฮงครับ เกินคาดเกินคาด เนี่ย มือครับก่อแตกต่างครับ โอ้ย ดีดีครับ ผมคาดการไว้ บ่คิดว่ามันสิออกปานนี้ครับ ครับกัดเห็นเนื้อเหล็กเลย อื้อหือ ดีดีครับ ใส่ได้ผลแน่ครับ น้ำส้มสายชูก็ ขวดบ่จักบาทครับ สิบบาทยี่สิบบาทครับ แต่ได้ผลเกินคาดครับเดี๋ยวเราเบิ่งพวกหัวน็อตครับพวกแหวน เทไว้ครับหามันใส่ได้อีกครับ โอ้ยขาวจั๊วเลยครับ ไปขาวดีแฮง เดี๋ยวนะ นี่ มันครับน้ำมันครับ เอาไว้ไหมครับ ก็จะใส่อีก เดี๋ยวผมสิมาล้างให้เบิ่ง โอ้โห บ่ได้ใส่หยังเลยครับ น้ำส้มสายชูอย่างเดียวเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ ล้างให้เบิ่งดีๆครับ โอ้โห ครับ เนี่ย โอ้ย ขาวจั๊วเลย ดีแฮงครับ เกินคาด ผมคาดการไว้นี่บ่น่า สิออกบ้านนี้ครับโอ้โห กัดอย่างรุนแรงเลยครับเบิ่ง เห็นเนื้อเหล็กเลย เบิ่งครับเบิ่ง สุดยอด มาตรฐาน เนี่ย โอ้โห มันเป็นของใหม่ครับมันเป็นของใหม่ครับมันเป็นของใหม่ครับ เนี่ย โอ้ยดีแฮง เอาละครับ ใส่ได้ผลครับ แต่มันก็ใส่เวลาเนี่ยครับ ใส่เวลาในการอ่า แช่ไว้ก็ประมาณมื้อหนึ่งหมดแล้วครับ คันไผบ่ฟ้าวบ่นี่ก็แช่ไว้ได้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือ พวกประแจพวกไขควงอิหยังที่เป็นสนิมครับ แช่ไว้ได้ครับได้ผลครับ เบิ่งครับ โอ้ยขาวจั๊วเลยเหลืออีกด้านนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิแช่ อีก แช่แช่ ไว้ครับตัวนี้มาทดลองให้เบิ่งครับเบิ่งข้อแตกต่างครับ ผมเอาด้านนี้ลงครับเบิ่ง เบิ่งครับสนิมกินเลิกได้ครับเบิ่ง สนิมแบบว่า นี่ครับ แบบว่าแบบ กินเข้าไปในเนื้อเหล็กอะนะครับ โอ้ยหัวน็อตขาวจั๊วเลย นี่ ฟังที่มันบ่อนี่ ก็คัดคัดออกแน่ได้ครับ สุดยอดครับ ได้ผลครับได้ผลเกินคาดได้แหละครับ เอาเอาไปทดลองกัน ได้ครับเอาไปใส่กันได้ครับแต่น้ำมันก็สีสีดำๆเนี่ยครับนี่ครับ น้ำหลังจากสี อันนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาด่านนี้ลงครับบัดเนี่ย จุ่มด่านนี้ลง อืม ครับผม มาทดลองให้เบิ่งครับน้ำส้มสายชู กลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อืมยี่ห้อใดก็แล้วแต่ครับ น่าที่ใส่กันได้เหมือนผมว่า นี่ครับคุณสมบัติ กัดสนิม สุดยอดแห้ง ต่อจากนี้ไปเราก็คงสิ เช็ดให้แห้งครับเช็ดให้แห้งแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำมันไว้ วิธีการเก็บรักษานะครับบ่ให้มันกลับมาเป็นสนิมอีก ครับผมคันไผเห็นคลิปว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม มีสาระดีๆเดี๋ยวสิมานำเสนอใหม่ครับ เจอกันใหม่ครับผม เขาจั่ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ